สวัสดีครับเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับวันนี้ผมไทม์นะฮะจะมาแบ่งปันเทคนิคการใช้ indicator ส่วนตัวที่ใช้เทรดอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับมีทั้งหมดสาม indicator นะครับ มาดูการตั้งค่ากันก่อนนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยมาที่คอมพิวเตอร์เนาะเราเข้าไปที่ เอ็ม ที สี่ ก่อนนะครับเราก็จะได้หน้าจอออกมานะครับเปิดกราฟครับ เสร็จแล้วเนี่ยเรากำลังจะไป set indicator นะครับเดี๋ยวขอวงให้เพื่อนๆดูนะฮะบางท่านใช้คอมพิวเตอร์ไม่ชำนาญนะฮะมาที่ตัวนี้นะครับ ตัว F นี่ นะครับ กดเลยครับไปที่ F นะครับ กดไปที่ F นะครับแล้วมาเลือกนะครับมันก็จะมีหมวดให้เราเลือกเยอะเลยนะฮะตัวแรกที่เราจะเลือกเนี่ยหมวดของ Trend นะครับหรือแนวโน้มหรือทิศทาง นะมาที่ Trend นะครับแล้วมาที่ตัวที่สองนี่ครับ Bolinger Band นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ พอคลิกเข้ามาเนี่ยค่าเขาจะตั้งมาที่ ยี่สิบ period นะครับให้เราเปลี่ยนเป็น สี่สิบ นะครับ ยี่สิบ เนี่ยมันจะบีบแคบนิดนึงนะครับเปลี่ยนเป็น สี่สิบ ครับแล้วก็เลือกสีเอาตามใจชอบเลยครับเพื่อนๆอยู่ที่ว่าเพื่อนๆชอบสีไหนนะฮะ ในที่นี้ผมขอเป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับแล้วขนาดของเส้นด้านขวานี้นะครับขนาดของเส้นเพื่อนๆเลือกเอาเลยจะเอาเส้นใหญ่ขนาดไหนนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับเพื่อนๆอ่ะเราก็จะได้ สีนะครับของ Bolinger Band มาสามเส้นแบบนี้นะครับ ทีนี้ครับเพื่อนๆเราจะเข้าไปเพิ่ม indicator อีกสองตัวนะครับทำไมต้องไปเพิ่ม indicator อีกสองตัวเพราะว่า Bollinger Band เนี่ยเขาบอกแนวโน้มเนาะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่า ตอนนี้เนี่ยค่าเฉลี่ยทั้งปีเนี่ยราคาของกราฟเนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่ยังไงนะครับเรามาเพิ่ม indicator อีกสองตัวนะครับไปที่ F เหมือนเดิมครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเพิ่มมาที่หมวด เทรนนะครับ มาที่หมวด เทรนเราจะเข้าไปเลือก indicator คือ moving average นะครับ คลิกมาเลยครับเพื่อนๆเสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะแก้เป็นสองร้อยนะครับ เอ่อ เอ็ม เอ method เนี่ยใช้เป็น exponential นะครับ แล้วก็ apply to เนี่ย ก็เลือกมาเป็นตามนี้เลยนะครับให้น้ำหนักไปที่สี่แท่งนะครับ สีครับเพื่อนๆ ผมขอเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ ขนาดของเส้นเนี่ยเอาเส้นใหญ่หน่อยนึงนะครับ แล้วก็คลิกโอเคเลยครับเพื่อนๆ อ่าเราก็จะได้เส้น moving average สองร้อย มาแล้วเอามาทำไมตัวนี้นะครับมีหน้าที่เอามาเช็คกราฟฮะเพื่อนๆว่าตอนนี้เนี่ยค่าเฉลี่ยสองร้อยแท่งหรือสองร้อย แท่งที่ผ่านมาอยู่ที่เราดู time frame ไหนนะเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆไปดูที่ time frame หนึ่ง ดี หรือหนึ่งวันเนี่ยก็แสดงว่าเป็นสองร้อยแท่งที่ผ่านมานะครับหรือสองร้อยวันที่ผ่านมานั่นเองนะครับเอาไว้เช็คว่าตอนนี้เนี่ยแนวโน้มหรือทิศทางมันเป็นทิศทางขาขึ้นหรือขาลงนะครับโดยเพื่อนๆดูจากราคาปัจจุบันของตัวกราฟนะครับ ว่ามันอยู่ทิศทางไหนถ้ามันอยู่เหนือเส้นสองร้อย นะครับก็แสดงว่าตอนนี้ทิศทางเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับ อ่าเอาไว้เช็คเอาไว้เช็คราคาปัจจุบันว่าตอนนี้ทิศทางแนวโน้มเป็นยังไงนะครับ หรือไม่งั้นเพื่อนๆดูการทอดตัวของกราฟของเส้น Bollinger Band ก็ได้ครับ เส้นกลางเนี่ยนะครับดูทิศทางว่าตอนนี้มันเชิดขึ้นเห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับหรือจะดูที่เส้น สองร้อย นี่ก็เหมือนกันครับดูว่าองศาของการ ทอดตัวนะฮะว่าเป็นทิศทางยังไงนะฮะตัว Bollinger Band กลางนี้กับตัว สองร้อย นี้เห็นไหมครับ ตอนนี้เป็นทิศทางขาขึ้น หรือถ้าเกิดไม่แน่ใจก็ย่อกราฟครับเพื่อนๆ ย่อกราฟดูเห็นไหมครับ ถ้าย่อกราฟเราเห็นชัดเจนเลยไหมฮะเห็นไหมครับว่าเนี่ยราคายกตัวสูงขึ้นนะครับ นะฮะ ลักษณะการทอดของเส้นมันเป็นทิศทางขาขึ้น ถ้าเรารู้แบบนี้ดังนั้นวันนี้เนี่ยนะครับก่อนจะเทรดนะครับเพื่อนๆเทคนิคส่วนตัวที่ใช้ นะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปเทคนิคการเทรดเอาเพิ่ม indicator อีกตัวสุดท้ายนะครับก็คือเส้นมาที่ F เหมือนเดิมฮะแล้วก็ไปที่ Trend นะฮะ Moving Average นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นค่าเดิมที่เราใส่เข้าไปคือเส้น สองร้อย แล้วเปลี่ยนเป็น ห้า ครับเพื่อนๆ แล้วเปลี่ยนสีฮะจะได้ไม่ซ้ำกันผมขอใช้สีชมพูแจ๊ดๆเลย ขนาดเส้นก็เพื่อนๆก็เลือกเอาเนาะ ผมเอาเส้นใหญ่หน่อยนะครับแล้วคลิกโอเคเลย นะครับ เอาเส้นนี้มาทำไมเอาเส้นนี้เนี่ยมาเช็คแรงของกราฟครับเพื่อนๆตัว เอ็ม เอ ห้า เนี่ยนะครับ เอ็ม เอ สองร้อย เราเช็คเทรนเนาะว่าตอนนี้กราฟขึ้นหรือลงนะครับ ส่วน เอ็ม เอ ห้า เรามาเช็คแรงกราฟครับเพื่อนๆเช็คแรงกราฟยังไงนะครับ ลักษณะนี้ครับมันจะบอกเราครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เส้นสีชมพูหรือเส้น moving average ห้าเนี่ยมันทะลุเส้น Bollinger Band บนนะครับมันจะมีการกลับตัวหรือจะมีการย่อตัวนะครับ จะมีการย่อตัวสำหรับท่านที่จะเทรดสวนตลาดเนาะจะเทรด ในทิศทางตรงกันข้าม นะครับอันนี้แท่งนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นแท่งนี้เนาะเห็นไหมครับก็เป็นการย่อตัวลงมาครับอันนี้ครับเราสามารถเทรด sell ลงมาได้ช่วงสั้นๆนะฮะถ้าเพื่อนๆเผื่อใครอยากจะเทรดสวนเทรนเนาะ แล้วอีกจุดหนึ่งตอนนี้เห็นไหมครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ กราฟจะหมดแรงเนี่ยตัวของเส้น moving average เนี่ยนะครับเขาก็จะเริ่มฉีกตัวห่างออกจากเส้น moving ตัวเส้น Bollinger Band บนเห็นไหมครับเนี่ยครับเขาก็จะมีช่องว่างนะฮะ ลักษณะเป็นช่องว่างตอนนี้ก็เริ่มเข้าไซด์เวย์อยู่หลายแท่งแล้ว นะครับแสดงว่าแรง buy เนี่ยเริ่มหมดนะครับเป็นมีความเป็นไปได้ที่อาจจะมีการกลับตัวลงมานะครับ เผื่อเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากเทรด sell สวนตลาดนะครับ เราจะได้มีวิธีการว่าเอ๊ยยังไงจะจะใช้ยังไงดูนะครับในการเทรด นะ ต่อมาครับเพื่อนๆ ครบแล้วนะครับ indicator ชุดนี้ก็จะมีประกอบไปด้วย Bollinger Band นะครับแล้วก็เส้น Moving Average สองเส้นนะครับทีนี้วิธีการจะเทรดนะท่านผู้ท่านเพื่อนๆ เมื่อกี้บอกแล้วเนาะเราเช็คเส้น moving สองร้อย นี่นะครับว่าทิศทางของกราฟอยู่บนหรืออยู่ล่างตอนนี้กราฟมันอยู่บนเนาะก็เป็นแสดงว่าราคาตอนนี้เป็นทิศทางขาขึ้นแต่ก่อนจะเทรดนะฮะมันอยู่ที่ time frame เพื่อนๆจะเทรดเทรด time frame ไหนนะฮะ เรามาไล่ตั้งแต่ time frame ใหญ่ไปก่อนนะเพื่อนๆดูที่ ดี หนึ่ง ก่อน วันนี้แท่งปัจจุบันเนี้ยนะครับของ ดี หนึ่ง เนี่ย นะครับเป็นแท่งขาขึ้นเนาะเขียวปื๋อเลยแท่งใหญ่ด้วยแสดงว่าเทรนวันนี้มีเทรนเลยนะครับเทรนแรงเลยขึ้นแรงนะครับ ลักษณะของแท่งค่อนข้างยาวนะครับ แล้วก็ไล่ time frame ย่อยลงไปอีกครับไปที่ เอช สี่ ครับหลังจากที่ดู ดี หนึ่ง แล้ววันนี้เป็นทิศทางขาขึ้น เอช สี่ ล่ะ เอช สี่ ก็ขึ้นครับนะขึ้นต่อเนื่องมาหลายชั่วโมงแล้วไปที่ เอช หนึ่ง ล่ะ เอช หนึ่ง แท่งอยู่ปัจจุบันก็ขึ้นอีกครับเนี่ยขึ้นต่อเนื่องมาสี่ชั่วโมงแล้ว นะครับ โดยส่วนตัวผมเทรดที่ เอ็ม ห้า เนาะเพื่อนๆอยู่ที่ว่าเพื่อนๆเทรดที่ time frame ไหนเนาะอันนี้ผมเน้นเทรดสั้นเป็นหลักนะครับ ดังนั้นครับเมื่อเราเช็ค time frame แล้วเนี่ยตอนนี้ทิศทางทุกทิศทางเลยตั้งแต่ ดี หนึ่ง เอช สี่ เอช หนึ่ง เนี่ยขึ้นหมดเลย นะครับเราถ้าเราจะปลอดภัยนะเพื่อนๆเราต้องเทรดฝั่ง buy ครับ นะครับเทรดฝั่ง buy แล้วเราจะเข้าออเดอร์ตอนไหนล่ะนะครับถ้าเรามี indicator ชุดนี้นะครับวิธีการเข้าออเดอร์ครับเพื่อนๆก็จะมีสองจุดเนาะให้เพื่อนๆเข้านะครับ จุดแรกนะครับเมื่อไหร่ก็ตามแท่งกราฟมาแตะนี่นะครับผมวงให้ มาแตะ Bollinger Band กลางอันนี้ก็จะถือเป็นแนวรับได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ถ้าแท่งกราฟมาแตะนะครับเพื่อนๆสามารถเทรด buy ขึ้นไปได้เลย นะครับนี่เป็นจุดที่หนึ่งนะนะครับแต่ว่าจุดนี้ก็ยังไม่ปลอดภัยนะท่านนะเพื่อนๆนะครับจะปลอดภัยก็ต่อเมื่อกราฟเนี่ยเทรนแรงจริงๆนะครับย่อมาตรงกลางเดี๋ยวขึ้นต่อพักตัวแล้วขึ้นต่อนะครับอันนี้ก็จะเทรดได้แต่จุดที่ปลอดภัยเลยเทคนิคส่วนตัวที่ใช้นะฮะเพื่อนๆขอย่อกราฟนิดนึงนะฮะ จะได้เห็นภาพชัดๆนะครับ เนี่ยนะครับ เวลาส่วนตัวที่ผมจะเทรดเนี่ยผมจะเทรดอย่างนี้ฮะเพื่อนๆเมื่อไหร่ก็ตามที่ แท่งกราฟนะครับ แล้วก็เส้น moving average ห้าเนี่ยนะครับ มาติด ขอบของ Bollinger Band ล่างแบบนี้นะครับผมจะเข้า buy อันนี้ปลอดภัยนะเพื่อนๆลองดูนะฮะอันนี้เป็นจุดเข้า buy เห็นไหมฮะ แท่งทะลุ Bollinger Band ล่างมาอันนี้เข้า buy นะครับทะลุมาแบบนี้เข้า buy เห็นไหมครับ จุดนี้แหละครับจริงๆปลอดภัยที่สุดครับเพื่อนๆถ้าเข้า Bollinger Band ล่างนะแท่งกราฟทะลุลงมานะครับ แล้วเข้า ตำแหน่งพวกนี้นะครับเราอาจจะเสียกระสุน สองสาม นัดนะครับในการไล่แท่งลงมานะครับสุดท้ายกราฟก็กลับจริงๆนะครับ เป็นจังหวะอันนี้ต้องฝึกนะฮะเพื่อนๆต้องฝึกถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมมันไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพื่อนๆนะครับมันเป็นไปได้หมดนะฮะว่าอาจจะใช่ก็ได้อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะฮะ มันไม่มีอะไรแน่นอนนะฮะแต่ว่าเท่าที่เทรดมามันก็ใช้ได้นะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็น เครื่องมือนะครับหรือ indicator ที่ ผมใช้อยู่ปัจจุบันฮะเพื่อนๆนำมาให้เพื่อนๆลองเอาไปใช้กันดูนะครับอันนี้เป็น indicator ชุดแรกนะครับยังมี indicator ชุดที่สองกับชุดที่สามที่จะเอามาผสม นะครับเดี๋ยว ดูใน indicator ชุดต่อไปนะครับ